เรื่องนี้ก็ต้องตามตัวเหมือนกันนะคะแต่ว่าเป็นชายโรคจิตค่ะไปอาละวาดขโมยชุดชั้นในที่สันป่าตองเชียงใหม่นะคะกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ต้องบอกว่าชัดมากชัดแค่ไหนนี่ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันคุณผู้ชมจะเห็นว่ามีผู้ชายคนหนึ่งใช้ลักษณะแบบย่องเลยนะเนี่ยค่อยๆย่องเข้ามาคิดว่าตัวเองตีนเบามากนะคะแล้วก็สวมหน้ากากอนามัยด้วยนะคะ
อืม
ปรากฏว่าพอมาถึงบริเวณหน้าบ้านเห็นราวตากผ้าละ เขาเดินผ่านเสื้อไปนะคุณผู้ชมนะ หลังจากนั้นไปหยิบพวงชุดชั้นในที่มันตากชุดชั้นในอยู่เนี่ยแล้วก็เดินออกไป พร้อมกับพวงชุดชั้นในที่ถือมาเลยเนี่ยค่ะเห็นไหมผ้ามีตั้งเยอะตั้งแยะไม่เอาใช่ไหมคะ
อ้าว
ตั้งใจที่จะมาเอาชุดชั้นในเลยแล้วก็เดินออกไปรีบวิ่งออกไปอย่างรวดเร็วแล้วไม่ได้เอาไปแค่อันเดียวไงสองข้างมือสองข้างเนี่ย
โอ้โห
เอาไปหมดเลย
เอาไปเป็นพวงเลย
ใช่เอาไปเป็นพวงเลยนะคะทีนี้ไปถามหญิงสาวผู้เสียหายกันบ้างเธออาศัยอยู่ในพื้นที่อำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็เป็นบ้านหลังที่โดนโจรมาขโมยชุดชั้นในเนี่ยนะคะนี่ก็เป็นจุดเกิดเหตุเลยบอกว่าราวตากผ้ามันอยู่ด้านล่างเนี่ยชุดชั้นในมันตากอยู่ข้างล่างนะคะเธอบอกว่าคนที่เห็นนะคะเป็นเหมือนคล้ายๆกับลักษณะรูปร่างท้วมหน้าตาคล้ายชาวต่างชาติด้วยนะคะสูงประมาณ 165-170 เซนติเมตรอายุประมาณสัก 35-45 ปีผมสั้นรองทรงสูงช่วงกลางดึกคือเหมือนคนร้ายเนี่ยตั้งใจมาเอาชุดชั้นในเพราะว่าตัวเองก็อยู่กับแฟนสาวแล้วก็ยังมีหลานสาวเป็นผู้หญิงทั้งหมดเลยอยู่กัน3คนดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจว่าทำไมถึงมีชุดชั้นในตากเยอะขนาดนั้นนะคะ3 เดือนก่อนเคยถูกขโมยแบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่งก็เลยติดกล้องวงจรปิดนะคะ
อืม อ๋อ
ครั้งนี้คนร้ายมาน่าจะไม่รู้ว่าเจ้าของบ้านเขารู้ตัวแล้ว
อืม
เขาก็เลยติดกล้องก็เลยย่ามใจค่ะมาก่อเหตุรอบที่2ขโมยชุดชั้นในออกไปอีกปรากฏว่าพอเธอโพสต์คลิปมันเป็นข่าวดังนะคะคนที่อยู่ในสันป่าตองเนี่ยติดต่อมาเยอะเลยบอกอ้าวชุดชั้นในบ้านเราหายเหมือนกันน่าจะเป็นคนเดียวกันหรือเปล่านะคะก็ยังไงแล้วฝากตำรวจช่วยดูหน่อยเพราะว่าตอนนี้ชาวบ้านหวาดผวากันเป็นอย่างมากเลยค่ะ
มีชุดชั้นในของแฟนของตัวเองแล้วก็เป็นของหลานแฟนด้วย
อืม
ผู้หญิงทั้งหมดเลยค่ะที่แบบ
อืม แสดงว่าคนร้ายก็พอรู้ความเคลื่อนไหว
หนูว่าน่าจะนะคะน่าจะเหมือนแบบ
พอสมควรนะ
มาดูลาดราวไว้ก่อนเพราะว่าที่บ้านนี่จะตากไว้หน้าบ้านตลอดเหมือนแดดมันส่องดีประมาณเนี้ยเหมือนอยากให้จับได้เร็วๆเพราะว่าแต่ละคนที่โดนมีเพื่อนเพราะว่าหนูเอาไปลงเฟซใช่ป่ะคะแล้วก็มีเพื่อนมาเม้นว่าแบบพี่ก็โดนเหมือนกันพี่ก็โดนเหมือนกันหลายๆบ้านประมาณนี้ค่ะ
อืมอืม อ๋อละแวกนี้โดนหลาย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 รายอะครับ
ใช่ใช่ค่ะหลายรายโดนหลายรายเหมือนกันแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นคนเดียวกันหรือเปล่านะคะวันนี้เดี๋ยวไปแจ้งความจะไปแจ้งความดูเผื่อจะจับได้
อืม อืม
คือก็ ไม่มีตังค์จะซื้อแล้วอะเนาะ
เธอก็บอกว่าบางคนกลัวถึงขั้นว่าเอาไปตากในบ้านเลยนะไม่กล้าเอาตากไว้นอกบ้าน
อืม ใช่ คือเนี่ยคือเขาไม่ได้กลัวแค่ว่าจะมาขโมยชุดแต่ว่ามากลางดึกแบบนี้พฤติกรรมแบบนี้ก็กลัวเรื่องที่มันจะบานปลายกว่านี้ไง
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ